สวัสดีครับพ่อเซียนเลียนครับ
ครับ
โอ้ยบ่ได้ไปสัมภาษณ์กันโดนแล้วดิเนาะโดนเติบเลยดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
หลังจากหันมาได้ยินข่าวว่าถือ3ตัวอยู่เรื่อยอยู่
โอ้ยบางหัน อันเมาเราไปซื้อที่แรกลักร้อยเอาหามาเน่นบ่
ครับ
ไปฮอดอัน583มัน
ครับ
บ่ซื้อจักตัว
โอ
กลับขึ้นไป
้
เซียวว่ามากินเหล้าก่อนหมด3ขวดน้อยแล้วเนาะ
ครับ
ไปซื้อจังไดจังเอา483มาบัดนี้แหม้
โอ ยตั้งใจว่าจะไปซื้ออันนั้นนะครับ
ครับ เอาหาหลักร้อยมาดิ
โอ้ยน่าเสียดายดิเนาะได้ยินเมียผมว่าถือเราถืออีกแล้วดิอยู่พ่อปานนั้นงวดใดก็เราถืออีกแล้วดิเพิ่นว่าลางเที่ยถือ2ตัวลางเที่ยถือ3ตัวอยู่พ่อปานนั้น
ซื้อ ก็ถือเรืออยู่งวด 07กันได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะ
นั่น
เขาทั้งบนทั้งล่างเลยมัน ต่อมาเลยเขาใต้บนเขาใต้บนมา
มันบ่มีโอกาสพ้อกันจักเที่ยก็
พอแล้วเพิ่นนอนอยู่หน้าเพิ่น
พูดเนาะเจ้าอยู่บ้านหวานพุ่นเนาะไปหาอยู่บ้านเพิ่นบ่อยู่เที่ยเนาะ
บ่ได้อยู่ ห่างเฮียนไปอยู่หน้าตัว
เดี๋ยวนี้อยู่ไสเด่น
เดี๋ยวนี้ก็นั่งอยู่นี่
บ่แม่นหมายถึงว่าเดี๋ยวนี้หมายถึง ยังอยู่บ้านหวานหรืออยู่พี่อยู่บ้านเฮา
ก็อยู่พุ่นคือเก่าหั่นล่ะ
บ่ จะว่าข่อยจอบเจ้าอยู่ดิแต่ว่าหางบ่มันบ่ท่วมกันจักเที่ย ส่วนมากเลขที่ถูกนี่เป็นเลขฝันหรือเป็นเลขคำนวณ
เรียกคำนวณ
เลขคำนวณ เนี่ยคือว่าฝันกับฝันอยู่ละงวดจ้ะ
ฝันประกอบคันเฮาซื้อมาแล้วเฮาฝันประกอบมันคิดว่าสิถูกรถนะ
โอ้งวดนี้น่ะก็คือกัน
งวดนี้บ่มั่นใจเพราะยังตีมันนั่นซื้อเลขหลายตัว
เอ้าจังได๋คือวางซั่น
บ่มั่นใจแต่ว่าคำนวณมันได้เจ็ดน่ะเป็นตัวเด่นตัวรองมันเป็นหก
เอาเขียนได้เลยเขียนนะ ว่าให้อัน
โอ้ย
เอา
เขียนเอาเขียนเอาเขียนหนังสือบ่งาม
แต่ทั้งลูกยากมา
ยายเลี่ยนเขียนลูก บัก
เอาเขียนรถจ้ะล่ะเจ้าน่ะ
ให้เซียนเขียนเลยค่ะ
นี่เขียนตัวใหญ่เด้อ
เขียนตัวใหญ่
เขียนตัวใหญ่หันสิได้โซ่ให้ FC เฮาเบิ่งนำ
มันก็เด่นเจ็ด
เด่น7เนาะเอา
รองหก
เด่น7รอง6
เมื่อนี่
งวดนี้โอ้ก็จับคู่ให้แน่ดอกเฮ้อ บ่จับคู่สิไปซื้อเป็นบ่เด่น7รอง6วันนี้
ว่านี่ มันก็ซื้อมันมี7 9บ่ที่แรก7
ละ
9
ครับ
7 5
75
7 6
76
7 3
73
7 4
74ให้ว่ารูดหลัก7วันเถอะ
รูดเจ็ดแหม่แต่ว่าคันหกเนี่ยมันสิมี6 9ตัวนึงเด้อ
กัน6เป็น6 9เขียนเติมไปเลย
6 9
เขาว่าหลักร้อยเจ้าแน่ขนาดที่อันหลักร้อยนี่เฮาสิเอาตัวใดใส่ในกรณีเฮาสิซื้อ3ตัวบัดนี้นี่
วันนี้มันมี3ตัวมันมี3มี5เลขพลังมันมี5
โอ้มี3กับมี5เท่านั้น
มี6ตัวนึงมี3 ตัว
มี 3มี5มี6หลักร้อยเนาะ นั่นเห็นบ่เฮาก็ต้อง
แต่ว่า 3 3 3กับ5นี่มันอาจสิมาเป็น มาแห้งมันต่อไป
3กับ5กับ6
มันบ่มั่นใจคือบางหันมีหาตัวเดียวเลย
โอ้เอาวันนี้คือมีหลายตัวแท้ซั่น
งวดนี้มันบ่ได้อยู่ได้เศร้าแหม มันยากเที่ยวมาเที่ยวไปอยู่นี่
ให้ว่าบ่ได้คัดกรอง
บ่ได้คัดกรอง
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าเลขฝันมันมี13
เออ
มี13มี20
เนี่ย
14เท่านี้ล่ะ
เอามันคือบ่เข้ากันกับเลขคำนวณซั่น
มันบ่เข้าคำนวณจังว่าแต่ว่าคันออกมันเป็นเลขล่างแต่ว่าอันคำนวณมันออกแต่บนเด้
โอ้เอาบัดนี้เว้าสู่ฟังในฝันว่าจังไดบัดนี้ค่อยได้เลขมาตรงกันคักแน่แต่บัดนี้เอาเลขฝันเอา
มันหลายความฝัน
เอาลองฝันเบิ่งฝันจักเที่ยนะที่วิเคราะห์ข่อยก็สิวิเคราะห์คือกัน
ไป
ฝันเที่ยวแรก
ฝันเที่ยวแรกก็ฝันว่าบักเพียตานะมันตายหลานนั่นน่ะ
เพียตา
เออ
โอ้เซียนเพีย
เออ
แล้วตายบ่
แล้วตายลูกผู้น้องแหม
โอ้โอ้โอ้
บาดนี้ก็มาค่ายางานศพแกอยู่หั่นงวดนั้นมันออก มันได้49โอ้94บ่
594เนาะ
เออ594
บ้านเลขที่ เอาเขียนบ้านเลขที่เราพร้อมอันนี้ในส่วนของเลขฝันเนาะ
เออบ้านเลขที่96
เอา 594บ่คือหยังก่อน
อันใด
บ่แม่นไอ้นี่ล่ะฝันเกี่ยวกับตู้เพียตาเราที่เราตายแล้วนี่
บ่ บ่ได้เกี่ยวกับบ้านเลขที่
อันนี้งวดก้อนค่ะงวดก้อนนี้มันออก594
โอ้บ่
เออ มันออก594งวดนั้น มางานศพบักเพีย
ครับผม
ก็เลยว่าเฮ้ย94ปู่อย่าลืมเด้อ
โอ้
บ่ต้องกลับเลขคำนวณผมบ่ต้องกลับ
บ่
มันมาเขากับเลขคำนวณบ่พ่อ
เออบาดนี้บักเพียตาฝันเกี่ยวมันหั่น
ครับ
มันมาลุงลุงว่าซั่นว่ามาเบิ่งฝีมือผมดูว่าซั่น
ครับ
ถุงปลาดุกเต็มถุงถุงหูหิ้วแหม
อ่ะ อันนี้ฝัน
เออ มานี่มันว่า เว้ยอย่ามาตัวหลาย เดี๋ยวเบิ่งอันปลาดุกใส่ถุงมาสิมีแต่ซื้อมาซั่นดอก้
โอ เว้าหยอกกันในฝัน
เราหยอกกันในฝันมันก็เลยว่าใส่จากนี่ไปนี่13หลังก็ถือ ไปจากหันไปหัน13หลังก็ถือว่าซั่นก็เลยว่าเป็น13
ครับ
ฝันเนาะ
อันฝันว่า14ฝันว่าแม่แก้วมาบอก
ฝันจะเคลื่อนแล้วตั้งแต่นี้มานี่
เอ้ยงวดนี้ฝันแต่โดนแล้ว
13กับ14บ่พ่อ
เออ13บาทนี้แม่แก้วมาบอกคน514
แม่แก้วมาบอกแม่แก้วก็ตายแล้วคือกัน
แม่แก้วท่านตายเมียพญาสมขายสม
โอ้
อ๋อแม่แก้ว
อ่า
ไอ้ซื้อแน่เลขสิออกแล้วออกแล้วแต่ว่าฝันได้เป็นตัว
บ่ เอาฝันได้เป็นตัวเอาตัวใดบาดนี่
514
514
514อันมันออกตัวนี้มันออก20แล้วว่า
มันสิออกอยู่ในนี่ล่ะเพราะว่าเจ้าเป็นผู้บ่เคยพลาดจักเที่ยว่าเพิ่นเลขนะคันบ่ออกเลขฝันก็ออกเลขคำนวณโลด
แต่ว่าคัน อันฝันว่าบ่เขาเลขเจ้าของมันเป็นเลขลางเด้อ
ครับผมคันฝันว่าเขาเลขเจ้าของนี่สิเป็นเลขล่างทันที
เออ
ในส่วนเลขฝันเนาะ
แม่น
เอาเลขล่างจังไดเขาเจ้าให้มาสามตัวมันก็สิเป็นบนซั่นตัว
บ่แล้วว่าอันเลข3ตัวคันบ่ออกตัวนี้มันสิออก20
โอ้
อันนี้ความฝันเด้
ครับผม
มันมีเท่านั้นแหละความฝัน
อืม เอาแล้วบัดนี้มาเว้าในส่วนอันนี้บัดนี้มาเว้าในส่วนเลขที่เจ้ามั่นใจบัดนี้ทั้งเลขฝันทั้งเลขนี่ล่ะคิดว่าคันสิหนักสิเน้นตัวใดลองเบิ่งดู
อาสิเน้นสองตัวนี้แหล้วแต่ว่าซื้อแล้วว่าคืนก็สิไปเน้นตัวพี่กับตัวพี่เท่านั้นบัดนี้
ตัวนี้บอกว่า75กับ73นี่บอก
เออ
เน้น75กับ73
เออ เพราะว่าหยังตี การ73นี่มัน คิดว่ามันสิถ่ายขีดกันนะ
ครับ
อ๋อมัน72มันดังเนาะ
มัน เพราะว่าพลังมันมาหามันบ่ล่ะ
อืม
อ๋อพลัง
ครับผม
นี่ที่จริง
วันมาห้า
มันมีสองตัว
อืม
ถ้าผู้ใดมักหลักร้อยภายในสามตัวนี้ก็ดึงลงมาใส่ได้เลยบ่ค่ะพ่อ
อืม
แม่น
อืม หลักร้อย
แต่ว่างวดนี้บ่มั่นใจหลักร้อยมันมีหลายตัวงวดว่าหันได้หาตัวเดียวเห็นบ่ซื้อมา585 583
ค่ะ
583นี่เพิ่นบ่เอาเดียว 584 580 581พุ่นเด้เอ้า
สี่ ค่ะ
หมดหลายบาทแล้ว
อืม
เอ้า584คือบ่มีอ้วน583คือบ่มี
เออ
มันอันนั้นเด้มัน อันเด้เมื่อกี้ใจเครื่อง
บ่ ตอนบ่ทันอันที่ซื้อแต่หัวปีพุ่นเด้เพียงแล้วก็ไปซื้อเลยเด้ซื้อเลขคำนวณ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
พอดีอัน เสี่ยวเพิ่นชวนกินแล้วเสี่ยวไก่แหม
ครับ
เออพอเซียนไก่
เออ เสี่ยวไก่เลยว่าหมอซื้อเลขเฮานำเด้อว่าซั่นบ่มีฮอดฮาก
อา <laughs>
อัน 50กับ03บ่
ครับ
งวดโอ้ยงวดนั้นน่ะแม่ที่บ่ได้ไปทายได้ยินแต่อันแม่ว่าเซียนเลียนได้14ตัวเดียวล่างโคโลว่าซั่นป๊าดเขาคัก
อืม เอา
เอา
บ่
เขาเนี่ย
บอกเขาไปซื้อเขามาซื้อนำถึก200นี่บักแก้วมันบ่
อืม
ค่ะ
บ่ได้ไปทายเจ้างวดเดียวงวดรุ่นมาเจ้าจะเข้าโลดเห็นบ่คันหลุดนี่คือหลุดบ่เกินสองงวด
ค่ะ แม่น
งวดที่สามมาก็โป้งโลดนี่
ค่ะ
อันแล้วมันเป็นจังซั่นล่ะที่มามันที่มา
แต่
ก็เลย
คือเลขจริง
เขามานี่ถ้ามันเขางวดนี้จะเป็นงวดที่สี่แล้วเนาะจะได้ยินมานี่
โอ้ยหลายงวดแล้ว
แต่ต่อกันบ่
ค่ะ
ตั้งแต่ถูกต่อกันมานี่เห็นบ่
สี่หรือห้า
งวดนั้นได้หาหลักสิบกันมามันเลขซ้นกัน
อืม
อ่านก็เลยว่ามันหาหลักสิบเด้อซื้อ มันซื้อ57นำพญาน้องนะ
อืม
พญาน้องมันซื้อหลาย
ค่ะ
อันละมันเพิ่นออก53ซะว่ามันว่ามันสิเป็นลางเพราะว่า
อืม อืม
หลักหน่วยมัน7มาซ้นกันแหม
ครับ
อันงวดหนึงมันออก17แล้วมันมาออกอันนั้นก็
17แล้วออกหยังบ่งวดนั้น
เอาเรื่องเลย
มันออกอันมันเจ็ดส้นกันทั้งหลักหน่วยนะ
ครับ
มันเลยเก่งบ่ได้มันก็เลย เอาหลักสิบมาเก่งเอาหลักสิบมาเก่งมันเลยได้ห้างวดนี้
อืม
คันมันมาส้นกันจังซี่อาจมันเป็นลาง มาซื้อ52 57บ่มันออก53 เพิ่งนอนอยู่นะ
อืม ครับ งวดนี้นี่มั่นใจเลขฝันคือมั่นใจเลขคำนวณขึ้นว่า
โอ้ยว่ามันอันมันบ่อยากซื้อปานใดนี่ล่ะแต่ว่ามันมี72ของตัวหนึ่งแต่ว่ามันอันเลยบ่เขียนใส่
เอา 7 72ก็มีแต่อันก็เลยบ่เขียนใส่
เออ บ่
มันอันตัวใด79กับ72บ่ มัน7หยัง
วางซั่นตัว72ไปซื้อบ่ได้แหมก็เลยบ่เขียนใส่
เอาบ่เขียนก็เอาแต่มันซื้อได้ซุ่มซื้อได้นี่แล้วล่ะ เนาะ
เท่านั้นตัว อันนั้นเลขฝัน
เลขบ่เพิ่นเลขฝันก็มักอยู่คือกันนั่นบ่
ที่ซื้ออยู่ซื้อไว้แล้ว ซื้อ
514นี่ก็พาเผลอบ่ได้คือกันนี่ เนาะ
อันละเพราะว่า ความฝันก็ ฝันบ่ออกตัวนี้มันสิออก20แล้วว่า
คันว่าออกตัวนี้มันสิออก20ในความฝัน
แม่น แต่ว่าเซียนเพี้ยนให้13
เซียนเพียให้13คือให้13นี่คือว่าไปใส่เบ็ดน่ะเนาะ
เออว่าไปใส่เบ็ด ฝีมือบ่ยกขึ้นมาปลาดุกเต็มถุงบักไง โอ้ยอย่ามาตัวหลายซั่นดอก
เราตายใหม่ๆก็มาฝันเกี่ยวกับเราหล่นบ่
ฝันบาง4-5มื้อนี่
เราก็ตายดิเอาแล้ว
ก็จังว่าห่วย หลายมื้อแล้วโดนเติบแล้วล่ะ
ครับ เอา ทางสั้นตัวเนาะพอแล้วก็ได้
เพราะฉะนั้นล่ะความเว้า
ครับผม เอาเจ้า
ว่า 72มันเต็มก็เลยไปเขียนใส่
ครับ เอาก็ชัดเจน
มันมีสองตัวนะสิเรียนบัดถามมันบ่ออกกันที่79กับอัน72มีสองตัวนะ
ถ้ามันว่าออก เจ้าไหนก็เว้าแม่นี่
อาจมันบ่ออก79กับ72หั่นมันสิมาออก
ออกซุ่มนี่โลด
75 7
กันเจ็ดมานี่แม่นนวลมาตึงโลดนี่เนาะนี่เนาะ
ก็จังว่ามันสิมาจังซั่นเพราะว่ามาพลังมัน
นั่น ครับ
มีหา
เอาใครว่าหลักร้อยเป็นหนึ่งในตองอูอยู่คือกันตัวให้เรียกร้อยหลักร้อยเจ้าก็ได้จับใส่งวดนี้อยากมีหลายตัวแหน่จักหน่อยบ่มีเวลาสิคัดติ
มันบ่มีเวลาสิคัด แต่ว่าก็มั่นใจ5กับ 3แต่ว่า6ก็มีมาคือกันจังซี่นะ
ครับผม สามตัวนี้มั่นใจตัวใดหลาย3 5 6นี่
มั่นใจ5กับ3
มั่นใจ5กับ3ใส่ว่าวงไว้เนี่ย ปากกาวงไว้ในข้อที่สรุปให้ FC ฟังท้ายคลิปมานี่
มี3ตัวแต่ว่ามันจะ5กับ3
มั่นใจ5กับ3หลักร้อยเนาะ5กับ3 อ๋อ5กับ3หลักร้อย ลูกข่อยคือหาวแต่มื้อนี้บ่เลขเจ้าสิเข้าแล้วบ่บัดนี้
เอาผู้ไปจับของเซียน
เอาเขาตัว
คือคุ้มมาดึงเอาแต่กระดาษเลขเจ้าวะนี่ไหม เอาสั้นตัวเนาะบัดนี้เนาะ
ฮะ เพราะนั้นตัว
ครับผมครับ
มีแนวสิเว้าเลย
รบกวนซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับผมครับผมขอบคุณครับ